มิลดาเดินลงมายังชั้นล่างเพื่อรับประทานอาหารเช้าก่อนที่จะออกไปทำงาน เธอตรงมายังโต๊ะอาหาร ซึ่งมารุต วรางคณา เมคิน และปริยฉัตรกำลังนั่งรอเธออยู่ วันนี้ทำไมตื่นสายล่ะ วรางคณาเอ่ยถามลูกสาวคนเล็ก มิ้นนอนหลับเพลินไปหน่อยนะคะ มิลดาแก้ตัวด้วยเหตุผลที่เธอคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วในเวลานี้ อ้าว ก่อนออกจากห้องคุณไม่ได้ปลุกยายมิ้นก่อนเหรอ เมคินถามปริยฉัตรซึ่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างๆตน ปลุกค่ะ แต่น้องมิ้นไม่ยอมตื่น ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาถึงได้นอนขี้เซาขนาดนี้ ปริยฉัตรกล่าวพลางอมยิ้ม หลังจากรุ่งเช้าที่เธอและมิลดาตื่นขึ้นมาปรับความเข้าใจกัน อีกคนคงรู้สึกสบายใจขึ้น จนเผลอหลับไปอีกรอบ ซึ่งตอนที่เธอจะกลับห้องของตนเพื่อไปอาบน้ำแต่งตัว เธอก็ได้ปลุกมิลดาแล้ว แต่อีกคนยังลงมาช้าแบบนี้ นี่แสดงว่าตื่นมาแล้วต้องนอนต่อแน่ๆ งั้นคราวหน้า เธอคงต้องพามิลดาไปอาบน้ำเองเสียแล้ว จะได้ไม่ตื่นสายแบบนี้อีก มิ้นนอนไม่หลับนะคะ มาหลับเอาตอนใกล้จะเช้า มิลดาจำใจต้องโกหกอีกรอบ ก่อนจะแอบถลึงตาใส่ปริยฉัตรขณะที่กำลังทรุดตัวนั่งลงไปที่เก้าอี้ประจำของตน โดยที่เธอไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาสบตากับเมคินเลยแม้แต่น้อย เพราะความรู้สึกผิดที่มีต่อพี่ชายคนเดียว อ้าว นี่พัดไปทำอะไรที่ห้องยายมิ้นเหรอ วรางคณาถามด้วยความแปลกใจ อ๋อ พัดลืมบอกคุณแม่ค่ะ ว่าพัดไปนอนที่ห้องน้องมิ้นได้2 คืนแล้ว ทำไมล่ะจ๊ะ วรางคณาถามด้วยความสงสัย เพราะเธอรู้ดีว่าลูกสาวคนเล็กกับพี่สะใภ้ไม่ค่อยจะญาติดีกันนัก น้องมิ้นโดนผีอำนะคะ พัดก็เลยไปนอนเป็นเพื่อน ปริยฉัตรอ้างเหตุผลตามที่มิลดากุเรื่องขึ้นมาเพื่อช่วยเธอ เหลวไหลจริงลูกคนนี้ แม่ว่าคิดไปเองมากกว่า วรางคณาบ่นให้กับลูกสาวคนเล็ก นั่นสิครับคุณแม่ ผมก็เตือนพัดแล้ว แต่ก็ยังเชื่อยายมิ้นอยู่นั่นแหละ เมคินกล่าวเสริม พัดว่าอย่าโทษน้องมิ้นเลยค่ะ เพราะจากที่พัดไปนอนกับน้องมิ้นในห้องดูน่ากลัวจริงๆค่ะ เพราะงั้นพัดคงจะต้องนอนเป็นเพื่อนน้องมิ้นไปอีกสักพักนะคะ ปริยฉัตรอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ในเมื่อมิลดายอมโกหกเพื่อช่วยเธอ เพราะฉะนั้นอีกคนจะมาโดนตำหนิเพราะเธอไม่ได้ แบบนี้ก็แย่สิผัวเมียไม่อยู่ด้วยกันแล้วเมื่อไหร่จะมีหลานให้พ่ออุ้ม มารุตเอ่ยขึ้นมาบ้าง นั่นสิครับคุณพ่อผมเองก็อยากจะมีใจจะขาดแล้ว เมคินกล่าวขึ้นมาบ้าง ส่วนมิลดาเมื่อได้ฟังมารุตและเมคินเอ่ยออกมาเมื่อครู่หัวใจของเธอก็กระตุกวูบขึ้นมาทันที นั่นสินะเธอลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลย พี่ชายและพี่สะใภ้ของเธอแต่งงานกันแล้ว สักวันพี่สะใภ้ก็ต้องให้กำเนิดชีวิตน้อยๆขึ้นมาเพื่อเป็นโซ่ทองคล้องใจ แล้วเธอล่ะจะเป็นอะไรได้นอกจากส่วนเกินในชีวิตของคนที่เธอรัก ปริยฉัตรมองมิลดาที่กำลังนั่งเขี่ยข้าวต้มในชามที่วางอยู่ตรงหน้าของเจ้าตัวด้วยความเป็นห่วง เธอคิดว่าคำพูดของมารุตและเมคินเมื่อครู่คงจะทำให้มิลดาไม่สบายใจ เพราะตอนนี้ดวงตาของคนเด็กกว่าเริ่มแดงขึ้นมาเล็กน้อย แล้วมิ้นล่ะลูกเมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีจะได้ไม่เป็นภาระให้แม่กับพัดต้องดูแล วรางคณาถามมิลดาเพราะลูกสาวของเธอก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วควรจะเริ่มคบหาดูใจกับใครสักคนแล้วแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา เธอและมารุตจะได้หมดห่วงเสียที มินไม่รู้ค่ะ มิลดาตอบปฏิเสธ น้ำเสียงของเธอเริ่มหงุดหงิด เธอรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศบนโต๊ะอาหารจนอยากจะลุกออกไปจากที่นี่เต็มทีแล้ว งั้นแม่แนะนำให้ดีไหมข้าราชการบรรจุใหม่ในสำนักงานมีหลายคนเลยนะที่ยังโสดแถมยังฐานะดีอีกต่างหาก ตามใจคุณแม่เถอะค่ะมินยังไงก็ได้ มิลดากล่าวพลางสะกดกลั้นอารมณ์หงุดหงิด ก่อนที่เธอจะวางช้อนและกล่าวกับทุกคน มิ้นอิ่มแล้วขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เมื่อกล่าวจบมิลดาก็ลุกจากเก้าอี้และก้าวออกไปจากโต๊ะอาหารทันที ส่วนปริยฉัตรเห็นดังนั้นก็ขอตัวเช่นกัน ก่อนที่จะรีบก้าวเท้ายาวๆเพื่อไปให้ทันก่อนที่มิลดาจะขับรถออกไป แต่กว่าที่เธอจะตามมาทันมิลดาก็มาถึงโรงรถเสียแล้ว เดี๋ยวก่อนสิคะน้องมิ้น ปริยฉัตรเอ่ยพลางคว้าข้อมือของมิลดาไว้ มีอะไร มิลดาเอ่ยถามด้วยสีหน้าบึ้งตึง ไปทำงานด้วยกันนะคะเดี๋ยวพี่ขับรถเอง ไม่ มิลดาปฏิเสธเสียงแข็ง ไปด้วยกันนะคะนะนะนะพี่ขอร้อง ปริยฉัตรกุมมือของคนเด็กกว่าไว้แน่น และกล่าวด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ไม่ มินว่าต่อไปนี้เราเลิกยุ่งเกี่ยวกันดีกว่าเดี๋ยวพี่พัดก็จะมีลูกแล้วมินเป็นได้แค่ส่วนเกินเท่านั้นแหละ มิลดากล่าวพลางสะบัดมือของปริยฉัตรออกและรีบก้าวขึ้นรถทันที ส่วนปริยฉัตรเองไม่กล้าที่จะทัดทานเพราะสมาชิกที่เหลือกำลังทยอยกันออกมายังโรงรถเพื่อที่จะขับรถออกไปทำงานเช่นเดียวกัน เธอจึงเกรงว่าทุกคนจะสงสัยหากเธอคุยกับมิลดาที่นี่ จึงได้แต่ปล่อยให้มิลดาขับรถออกไปก่อนที่เธอจะขับรถของเธอตามออกไปเช่นกัน พี่พัดมีอะไรถึงเรียกมิ้นมา มิลดาเอ่ยถามเสียงห้วนทันทีที่ก้าวเข้ามายังห้องทำงานของปริยฉัตร เพราะทันทีที่พี่สะใภ้เดินทางมาถึงบริษัท อีกคนก็ใช้ตำแหน่งที่เหนือกว่าเรียกเธอเข้ามาพบในห้องทำงานทั้งๆที่เธออยากจะหลบลี้หนีหน้าให้รู้แล้วรู้รอดไป น้องมิ้นนั่งก่อนสิคะ ปริยฉัตรเอ่ยกับคนเด็กกว่าด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและเชื้อเชิญให้อีกคนนั่งที่โซฟา ซึ่งมิลดาก็ทรุดตัวนั่งลงไปอย่างไม่เต็มใจนัก ส่วนปริยฉัตรก็เดินไปล็อกประตูห้องทำงานเพราะไม่อยากให้ใครเข้ามารบกวนตอนนี้ ปริยฉัตรทรุดตัวลงนั่งที่โซฟาข้างๆมิลดา ก่อนที่จะจับต้นแขนทั้งสองข้างของคนเด็กกว่าเบาๆเพื่อดึงให้อีกคนหันมาเผชิญหน้าที่พี่เรียกน้องมิ้นมาที่นี่เพราะพี่คิดถึงไงคะ ปริยฉัตรเอ่ยด้วยน้ำเสียงและแววตาที่อ่อนโยน จนทำให้หัวใจของมิลดาอ่อนยวบราวกับขี้ผึ้งที่ถูกไฟลน แต่เธอก็ยังไม่วายปากแข็งอีกตามเคย พี่พัดจะมาคิดถึงมิ้นทำไมพี่พัดเอาเวลาไปคิดถึงครอบครัวตัวเองดีกว่า ครอบครัวของพี่ก็น้องมิ้นไงคะน้องมิ้นเป็นเมียพี่นะ พี่พัด มิลดาอุทานออกมาด้วยความตกใจเมื่อได้ยินอีกคนพูดคำว่าเมียได้เต็มปากเต็มคำซะขนาดนี้ ตกใจอะไรคะพี่พูดความจริง ก็เพราะความจริงนี่แหละค่ะเรื่องของเรามันถึงไม่มีทางไปต่อไง พี่สัญญากับน้องมิ้นว่าพี่จะไม่เลิกกับคุณเมฆก็จริง แต่เรื่องลูกเนี่ยพี่คงทำตามที่พ่อกับแม่ของน้องมิ้นต้องการไม่ได้หรอกค่ะ เพราะพี่รักน้องมิ้นแล้วพี่ก็จะไม่ยอมมีอะไรกับใครนอกจากน้องมิ้นคนเดียว ปริยฉัตรกล่าวด้วยสีหน้าและแววตาจริงจัง แต่พี่เมฆเป็นสามีของพี่พัดนะ มิลดากล่าวแย้งซึ่งปริยฉัตรก็ตอบกลับได้ทันควัน น้องมิ้นก็เป็นเมียพี่เหมือนกัน พี่พัดไม่อยากมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์หรอไม่อยากอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกหรอ ครอบครัวของพี่จะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีน้องมิ้นอยู่กับพี่ค่ะ ปริยฉัตรกล่าวด้วยสีหน้าและแววตาจริงจังจนมิลดาต้องก้มหน้าเพื่อหลบดวงตาคมของพี่สะใภ้ ปริยฉัตรใช้มือเชยคางของมิลดาให้เงยหน้าขึ้นมาสบตากับตนก่อนจะบอกกับคนเด็กกว่าด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เมื่อเช้าพี่ก็เพิ่งจะบอกไปหยกๆว่าขอให้น้องมิ้นเข้มแข็งและเชื่อใจพี่แต่ถ้าจะขี้ลืมขนาดนี้พี่คงต้องเตือนความจำสักหน่อยแล้ว กล่าวจบปริยฉัตรก็เลื่อนใบหน้าเข้าไปใกล้ๆกับใบหน้าของมิลดา ก่อนจะประกบริมฝีปากของตนเข้ากับริมฝีปากของคนเด็กกว่าอย่างแผ่วเบา ส่วนมิลดาก็หลับตาลงอย่างช้าๆเพื่อรับสัมผัสอ่อนโยนของอีกคนจนเวลาผ่านไปสักพักทั้งคู่จึงถอนจูบออกจากกันอย่างช้าๆทีนี้จำได้หรือยังคะ ปริยฉัตรถามพลางอมยิ้ม จำได้แล้ว มิลดาตอบตะกุกตะกัก ใบหน้าของเธอตอนนี้แดงก่ำราวกับลูกตำลึง เมื่อปริยฉัตรเห็นดังนั้น จึงขยับร่างของตนเข้าไปหามิลดา และสวมกอดอีกคนไว้แน่น ซึ่งมิลดาเองก็กอดตอบเธอเช่นกัน พี่รักน้องมิ้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องมิ้นรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องของเรา พี่จะอยู่ข้างๆน้องมิ้นเองนะคะ ขอบคุณนะคะพี่พัด หืม พูดเพราะกับพี่ก็เป็นด้วย ปริยฉัตรถามด้วยความแปลกใจ ไม่ได้ยินหางเสียงจากมิลดาเป็นครั้งแรก เธอค่อยๆคลายวงแขนที่กอดมิลดาออกอย่างช้าๆ ก็มินก็อยากพูดเพราะๆกับคนที่มินรักบ้าง มิลดาตอบด้วยความเขินอาย ขอแค่เป็นน้องมิ้น จะพูดแบบไหนพี่ก็ชอบทั้งนั้นแหละค่ะ งั้นถ้ามิ้นด่าจะชอบไหม ไม่เอา ไม่ด่าพี่สิ ปริยฉัตรปฏิเสธ พลางแกล้งทำหน้ามุ่ย มินล้อเล่นค่ะ มิลดากล่าวพลางอมยิ้ม เป็นเพราะปริยฉัตรใส่ใจดูแลความรู้สึกของเธอ จึงทำให้ตอนนี้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ตอนนี้น้องมิ้นสบายใจแล้วใช่ไหมคะ ปริยฉัตรถามคนเด็กกว่าด้วยรอยยิ้ม ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่พัด มินว่าตอนนี้พวกเราแยกย้ายไปทำงานกันดีกว่าค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเที่ยงวันนี้เราออกไปทานข้าวข้างนอกด้วยกันนะคะ อ้าว แล้วคุณพ่อพี่พัดล่ะคะ มิลดาถามด้วยความสงสัย เพราะปกติพี่สะใภ้ของเธอต้องไปรับประทานอาหารเที่ยงกับชัยวัฒน์ทุกวัน พอดีพี่ต้องไปพบลูกค้าช่วงบ่าย พี่ก็เลยว่าจะขอคุณพ่อออกไปทานข้าวข้างนอก เพราะงั้นเราก็ออกไปทานข้าวเที่ยง เสร็จแล้วก็ค่อยไปพบลูกค้าด้วยกันกับพี่นะคะ พี่อยากไปทานข้าว2 ต่อ 2กับเมียบ้าง ค่ะ งั้นเช้านี้มิ้นจะรีบเคลียร์งานนะคะ เพราะบ่ายต้องออกไปข้างนอกกับพี่พัด งั้นน้องมิ้นไปทำงานเถอะ พี่ไม่รบกวนแล้ว ค่ะ มิลดารับคำด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่จะก้าวออกจากห้องไป ส่วนปริยฉัตรก็มองตามหลังคนเด็กกว่าด้วยรอยยิ้มเช่นกัน ไม่ว่าต่อจากนี้มิลดาจะกังวล หรือคิดมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เกินเลย เธอก็ยินดีที่จะอยู่เคียงข้าง คอยดูแลและคอยปลอบใจมิลดาให้ดีที่สุด ปริยฉัตรและมิลดาออกมารับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบริษัทของลูกค้ามากนัก เมื่ออาหารทั้งหมดถูกนำมาวางไว้ตรงหน้าแล้ว ทั้งคู่จึงรับประทานอาหารร่วมกันอย่างอร็ดอร่อย การได้ออกมาทานอาหารด้วยกันเพียง2 ต่อ 2แบบนี้ ทำให้ปริยฉัตรและมิลดาต่างรู้สึกดีใจและมีความสุขเป็นอย่างมาก เพราะทั้งคู่รู้สึกราวกับว่าโลกนี้มีเพียงเธอสองคนเท่านั้น ปริยฉัตรไม่ต้องกังวลเรื่องการสืบหาคนร้าย และมิลดาไม่ต้องกังวลเรื่องที่เธอทำผิดศีลธรรม ทำให้ตอนนี้ทั้งคู่รู้สึกผ่อนคลายจากภาระและความรู้สึกที่ตนต้องคอยแบกไว้อยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณแม่แนะนำผู้ชายดีๆให้จริงๆน้องมินจะว่ายังไงคะ ปริยฉัตรเอ่ยถามเพราะเรื่องที่มิลดากับวรางคณาคุยกันเมื่อเช้าทำให้เธออดที่จะหึงไม่ได้ ก็อย่างที่มิ้นบอกนั่นแหละค่ะว่าตามใจมิ้นยังไงก็ได้ มิลดากล่าวอย่างไม่ได้ใส่ใจนัก อ้าวแบบนี้พี่ก็หึงแย่นะสิ ปริยฉัตรกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความน้อยใจนิดๆแหม มินก็พูดไปอย่างนั้นละค่ะถึงคุณแม่จะแนะนำให้แต่สุดท้ายคนที่ตัดสินใจก็คือมิ้นอยู่ดี พี่เชื่อใจน้องมิ้นนะคะ ค่ะ มิลดารับคำด้วยรอยยิ้มก่อนที่เธอจะมองออกไปยังอีกฝั่งของถนนเนื่องจากบริเวณที่เธอและพี่สะใภ้นั่งอยู่คือด้านหน้าสุดของร้านซึ่งเป็นกระจกใส สามารถมองทะลุออกไปภายนอกได้ ทันทีที่มองออกไปภายนอกมิลดาก็ต้องขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ ก่อนที่สีหน้าของเธอจะเปลี่ยนเป็นตกใจจนปริยฉัตรสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความผิดปกติของคนตรงหน้า ดังนั้นเธอจึงมองออกไปยังจุดที่มิลดามองบ้าง ซึ่งภาพที่เธอเห็นก็คือเมคินและหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินออกมาจากร้านอาหารที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งหญิงสาวคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนภักจิรานั่นเอง เมคินและภักจิราเดินควงแขนและต่างหัวเราะต่อกระซิกกันอย่างสนิทสนมก่อนที่ทั้งคู่จะก้าวขึ้นไปนั่งบนรถยนต์ของเมคินที่จอดอยู่บริเวณหน้าร้านและขับออกไป มิลดาและปริยฉัตรหันกลับมามองหน้ากัน สีหน้าของปริยฉัตรดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนต่างกับมิลดาที่ถึงกับหน้าซีดด้วยความตกใจ พี่พัด มิลดาเรียกชื่อของพี่สะใภ้และหยุดคำพูดไว้เพียงเท่านั้นเพราะภาพที่เธอเห็นเมื่อครู่ทำให้เธอตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ชายหนุ่มและหญิงสาวที่แสดงท่าทางสนิทสนมกันขนาดนั้น ไม่ต้องให้ใครมาบอกก็พอจะรู้ได้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่น่าจะเป็นเพียงเพื่อนแน่นอน ปริยฉัตรถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนที่จะเอ่ยกับคนเด็กกว่าเสียงเรียบ น้องมิ้นไม่ต้องตกใจหรอกค่ะพี่ดูเรื่องนี้มานานแล้วน้องมิ้นไม่ต้องโทษคุณเมฆหรอกนะคะที่เป็นแบบนี้เพราะพี่ทำหน้าที่ภรรยาไม่ดีเอง มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าพี่พัดดีหรือไม่ดีต่อให้พี่พัดไม่ดีมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้พี่เมฆมีเมียน้อยได้ตามอำเภอใจนะ แบบนี้ไม่ได้แล้วมิ้นต้องบอกพ่อกับแม่ให้พ่อกับแม่จัดการพี่เมฆ มิลดากล่าวด้วยความโมโห เมื่อเห็นดังนั้นปริยฉัตรจึงคิดจะใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ อย่างน้อยๆสิ่งที่เธอจะพูดต่อไปนี้ก็น่าจะทำให้คนที่เธอรักคลายความรู้สึกผิดบาปภายในใจลงได้บ้าง นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้รักคุณเมฆ ทุกวันนี้ที่เรายังอยู่ด้วยกันก็เพราะหน้าตาทางสังคมเท่านั้น เพราะงั้นน้องมิ้นไม่ต้องบอกคุณพ่อกับคุณแม่หรอกนะคะเพราะพี่ไม่ได้เดือดร้อนอะไร น้องมิ้นรู้แบบนี้แล้วยังอยากจะให้พี่มีลูกหรือให้อยู่กับคุณเมฆต่อไปอีกไหม แต่ถ้ามีลูกพี่เมฆอาจจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นเพราะเห็นแก่ลูกก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่พี่คงไม่เสี่ยงเพราะถ้าคุณเมฆไม่ยอมเลิกกับผู้หญิงคนนั้นพี่กลัวว่าลูกจะกลายเป็นเด็กมีปัญหา พี่เมฆนะพี่เมฆ มิลดาบ่นพลางขมวดคิ้วด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เธอรู้สึกผิดหวังในตัวพี่ชายเป็นอย่างมาก นี่พี่สะใภ้ของเธอต้องทนทุกข์กับการถูกนอกใจมานานแค่ไหนแล้วนะ น้องมินรู้เรื่องนี้ก็ดีแล้วค่ะเพราะตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปพี่จะขอนอนที่ห้องน้องมินทุกคืนเลย ปริยฉัตรกล่าวพลางยิ้มหวานต่างจากคนเด็กกว่าที่ยังไม่คลายจากความกังวล ถ้าพี่พัดมานอนกับมินทุกคืนแล้วพี่เมฆจะไม่มีปัญหาแล้วคะ มิลดาถามด้วยสีหน้าเป็นกังวล แม้จะรู้ว่าพี่ชายของตนนอกใจพี่สะใภ้แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เธอจะสามารถถือสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในตัวพี่สะใภ้ได้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะอีกไม่กี่วันคุณเมฆก็จะไปสัมมนาแล้ว ปริยฉัตรกล่าวติดตลก และนั่นก็ทำให้มิลดาเข้าใจได้โดยทันทีว่าข้ออ้างที่เมคินบอกกับทุกคนว่าไปสัมมนาแท้ที่จริงแล้วคือการไปอยู่กับเมียน้อยนั่นเอง ปริยพัฒน์ทรุดตัวลงนั่งที่โซฟาในห้องนั่งเล่นก่อนจะมองดูเฝือกที่ขาของตนและถอนหายใจออกมาเบาๆนี่ก็เป็นเวลาเกือบ1 เดือนแล้วที่เธอมาพักอยู่ที่บ้านหลังนี้ อีกไม่นานก็คงจะครบกำหนดที่เธอจะต้องถอดเฝือกออก แต่จนป่านนี้แฝดน้องของเธอก็ยังสืบหาคนร้ายที่วางแผนสังหารเธอไม่ได้ เมื่อคืนเธอนอนครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ทั้งคืนจนเธอตัดสินใจว่าเมื่อเธอหายดีแล้วเธอจะเลิกปลอมตัวเป็นแฝดน้องและกลับไปเป็นปริยพัฒน์คนเดิม เพราะเธอไม่ต้องการให้ปริยฉัตรต้องเสี่ยงอันตรายแทนเธออีกต่อไปแล้ว หากกลับไปอยู่ที่นั่นเธออาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาเจอทุกคนอีกก็ไม่เป็นไร ในเมื่อคนร้ายต้องการชีวิตของเธอเธอก็ควรจะกลับไปเผชิญอันตรายด้วยตัวเอง เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ปริยพัฒน์ก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ หากเธอต้องจากโลกนี้ไปจริงๆเธอก็คงไม่มีโอกาสได้เจอกับทุกคนที่เธอรัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปริยฉัตรหรือเปรมนัส แต่นอกเหนือจากบุคคลอันเป็นที่รักทั้ง4คนแล้ว ยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับเธอมากนั่นก็คือศศิการ หลังจากที่เธอและศศิการดูคอนเสิร์ตด้วยกันในห้องของปริยฉัตรเมื่อหลายวันก่อน ศศิการก็ไม่ได้มาหาเธอที่นี่อีกเลย นอกจากนั้นยังไม่โทรมาหาและไม่ส่งข้อความมาหาเธอแม้แต่ข้อความเดียว ซึ่งต่างจากปกติที่อีกคนมักจะส่งข้อความมาถามไถ่อาการของเธอ ส่งลิงก์เพลงใหม่ๆมาให้ฟังบ้าง ถามว่าเธออยากทานอะไรและซื้อมาฝากหลังจากที่เจ้าตัวเลิกงานแล้ว แม้ว่าเธอจะส่งข้อความไปหา แต่อีกคนก็เพียงแค่อ่านเท่านั้น และไม่ได้ตอบกลับมาแต่อย่างใด จนดูคล้ายกับว่าอีกคนพยายามตีตัวออกห่างจากเธอ ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมศศิการจึงทำเช่นนั้น แต่เธอก็พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีว่า อีกคนคงกำลังง่วนอยู่กับการทำงาน จึงไม่มีเวลาติดต่อกับเธอ หรือไม่ เธอก็อาจจะอยู่คนเดียวทั้งวันจนคิดฟุ้งซ่านไปเอง ยิ่งเธอคิดว่าอีกไม่นาน ก็จะถึงวันที่เธอจะต้องไปจากที่นี่ เธอก็ยิ่งรู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะเธออยากอยู่ใกล้ๆกับศศิการให้นานที่สุด แม้เธอจะรู้ดีว่าความรู้สึกที่เธอมีต่อศศิการนั้น ไม่สมควรเกิดขึ้นกับหญิงสาวที่แต่งงานแล้วอย่างเธอ แต่เธอก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้เลย ยิ่งอีกคนหายไปแบบนี้ เธอก็ยิ่งคิดถึง อยากเจอ อยากพูดคุยกันเหมือนก่อนหน้านี้ ปริยพัฒน์สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก้มมองสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือ พลางบอกกับตัวเองว่า เธอขอแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้น แม้เวลาจะเหลือเพียงน้อยนิด แต่เธอก็จะใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด เมื่อคิดได้ดังนั้น เธอจึงกดโทรออกไปยังเบอร์ของศศิการทันที ปริยพัฒน์ฟังเสียงรอสายด้วยหัวใจที่เต้นรัวๆ เพราะไม่แน่ใจว่าอีกคนจะยอมรับสายของเธอหรือไม่ เวลาที่ผ่านไปแต่ละเสี้ยววินาทีสำหรับการรอคอยนั้น ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเหลือเกิน ฮัลโหล